กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทาง YouTube Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้เชฟ คันนี้ออปต้านะปีศูนย์แปดนะครับ เข้ามาคันหนึ่งโอ้ราคา ราคาดีมาก คันนี้เป็นรถบ้านนะครับเดิมๆ ภาษีกรกฎาหกเก้าเลยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับ แจ้งราคาเลยนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน มารับเองนะครับ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ยางดีนะครับ ยางยังใช้ได้นะครับดอกเรือๆสีสันรอบคันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> เบาะหนังนะครับภายใน เบาะคนขับมีขาด สภาพโดยรวมสวยๆนะครับรถเดิมๆ เม็ดสวยๆหน้าหลังเดิมนะครับ รถขับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ผมขับมา จากต่างจังหวัดนะ เครื่องนิ่งๆเงียบๆช่วงล่างดีนะครับ วิ่งจี๊ดๆเลยคันนี้ เล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ปีศูนย์แปดนะ คันราคาดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับ แอร์เย็นนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบเดี๋ยวพาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เลขไมล์สองแสนกว่ากิโลนะครับ นี่สตาร์ทแล้วทีเดียวติดนิ่มๆเปิดแอร์ ปึ๊บ เครื่องนิ่งๆนะครับนิ่งๆเงียบๆเลย คันนี้เครื่องดีมากนะครับแน่นปึกเลย เปิดแอร์แล้วนะครับ รอบปกติ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน สวยนะครับภายใน ราคานี้นะครับมีตำหนินะครับมีตำหนิบ้างนะครับ ไปหาซื้อ เบาะหนังหุ้มเอานะครับ สั่งตาม Lazada แบบหนังมาหุ้มทับได้เลย สีโดยรวมสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับ มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับมีตรงนี้นิดหน่อยเป็นรอยนิดหน่อย ที่เหลือรอบคันสวยนะครับ ตำหนิสีมีแค่ตรงนี้นะครับ กระจกไม่มีร้าวนะครับไม่มีแตกมีร้าวนะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับได้ปีศูนย์แปดนะครับ เชฟออฟต้านะคันนี้ ไปหน้าเดี๋ยวขัดให้นะครับ มีเครื่องขัดอยู่อยู่นี่ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับเกียร์ ดูภายใน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ วิ่งทางไกลได้ ดูบอดี้ด้านท้ายนะครับ ท้ายสวย ท้ายเดิมๆนะครับ เอาไปกันแดดกันฝนนะครับ เน้นใช้ไม่เน้นโชว์นะครับราคานี้ คุ้มแน่นอน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ รถ จอดที่อำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกหนองแหนนะครับ อ่ะลืมเปิดห้องเครื่องให้ดู สตาร์ท สตาร์ททีเดียวติดนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆเลย นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่เสียงคอมแอร์ แต่ผมปิดแอร์ก่อนจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ชัดๆ นี่สตาร์ทแล้วนะครับเครื่องเงียบๆ บอดี้หน้าสวยๆนะครับ โอเคเลยนะครับเครื่องเงียบๆ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ โอเคเลยนะครับสภาพนี้ คุ้มค่ากับราคา สามหมื่นเก้าพัน แน่นอน หลังคงหลังคาเดิมๆนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับราคานี้ รถได้สภาพอยู่นะครับคันนี้ไม่สองแสนกว่ากิโล ยางยังดีอยู่นะครับ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมก็แอดไลน์ผมมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู กรอบข้างประตู สวยๆ คอนโซลสวยๆนะครับ สภาพยังโอเคอยู่เลยคันนี้ตำหนิก็จะมีเบาะฝั่งนั้นนิดนึงนะครับ เอาไปใช้งานครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับ ลดราคาหลักหมื่นนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกคันนี้ โอเคครับผมสนใจนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นะครับ รายละเอียดรถอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้ Opta นะครับเชฟ Opta ปี ปี ศูนย์แปด เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ สภาพยังถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ภาษีอะไรไม่มีขาดนะ โอเคครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ